สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เราจะไปเริ่มต้นการใช้ หรือการเขียน Python นะครับ โดยเราจะเรียนตามหนังสือนะครับ เรียนตามหนังสือเรียน เรื่องแรกเป็นการใช้ Print เราก็ ไปเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ บางคนอาจจะไปที่ Start ขึ้นมาก็ได้นะครับ Start ขึ้นมาแล้วไปหามันยาก ไปหาแบบนี้ยาก ต้องเลื่อนหาครับ เลื่อนหากว่าจะเจอนะครับ ก็ควรที่จะดึงมา เช่น คลิกขวา ไปที่แถบงานตัวนี้นะครับ แล้วมันก็จะมาอยู่ที่แถบงานข้างล่างตัวนี้ครับ นี่ ตรงนี้เป็นต้นครับ เราก็เปิดทางลัดตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมา โปรแกรมก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วทำการลบตัวนี้ออก พิมพ์ครับ อาจจะเป็นภาษาอังกฤษสักหน่อยนะครับ first number เท่ากับ 5 enter ครับ second ตัวนี้พิมพ์ตกไปครับ เท่ากับ 10 แล้วก็ตามด้วยคำว่า print print นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับ เราก็สามารถที่จะเลือกตัวนี้ได้เลย ถ้าเราพิมพ์ไม่ถูกนะครับ แล้วก็วงเล็บเปิดครับ ตามด้วยชื่อ เรา copy เลยก็ได้ครับ copy Ctrl C ในวงเล็บอย่างนี้ครับ วางอย่างนี้ครับ ใช้เครื่องหมายบวกลบคูณหารตรงนี้ นะครับ บวกด้วยตัวนี้ นะครับ วงเล็บปิดครับ แค่นี้เอง จบแล้ว นะครับ จบแล้ว การขยายเรา ใช้ Ctrl แล้วก็กรอเมาส์ครับนี่กรอเมาส์นะครับ ใช้ Ctrl กดค้างไว้แล้วก็กรอเมาส์ครับ ขยายใหญ่ขึ้นแบบนี้ นะครับ ถ้าเราพิมพ์ถูกไม่มีผิดนะครับ อันนี้ต้องเหมือนกัน อันนี้ตรงนี้ต้องเหมือนกัน ตรงนี้ต้อง เหมือนกัน ห้ามผิดเพี้ยนนะครับ ห้ามผิดเพี้ยน ทีนี้เราก็ สามารถที่จะไป ดำเนินการเซฟก่อนก็ได้ เซฟก่อนว่าเซฟไปไว้ที่ไหน เลือกที่จัดเก็บครับ เลือกที่จัดเก็บ เราก็สามารถที่จะไปจัดเก็บให้มันเป็นที่เป็นทาง นะครับ ตรงไหนก็ได้ที่เราคิดว่า เข้าถึงง่าย ตอนนี้เราก็ระบุไปเลยครับ print นะครับ print นะครับ print ครับ save เข้าไปครับ ขั้นต่อไปก็คือการ run ครับ save เสร็จแล้วเราก็มา run ครับ run มันจะขึ้นหน้าต่างข้างล่างตัวนี้ให้ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นจากการเขียนตรงนี้นะครับ แล้วก็ run ครับเนี่ยถ้าถูกต้องมันจะขึ้นแบบนี้ ของใครที่ไม่ขึ้นแบบนี้เราก็ต้องไปเช็คตัวหนังสือครับ ต้องไปเช็คตัวหนังสือว่าถูกต้องไหม ผิดพลาดอะไรตรงไหนนะครับ error กรณีเช่น เมื่อกี้พิมพ์ตกไปตัวหนึ่งแบบนี้ แล้วเราก็เมื่อเราเปิด run แล้วเราควรไปที่ stop ก่อนนะครับ stop ก่อนแล้วแก้ไขให้มันเสร็จ เสร็จแล้วเราก็ run ใหม่ครับ ถ้าผิดพลาดมันจะขึ้นแบบนี้ครับ error มันจะบอกว่า error error อะไร มันจะบอกบรรทัดที่ error ว่าตัวนี้ ในตัวที่ผิดชื่อ คือคำนี้ ผิดอย่างไรก็ไปเช็คครับ ขาดตกอะไร ขาดตกอะไร มันไม่ตรงกันกับตัวนี้ครับนี่เห็นไหมครับ มันไม่ตรงกันกับตัวนี้ ไม่ตรงกันผิดแค่ตัวเดียว สลับตำแหน่งกันก็ไม่ได้ครับ เราก็ต้องไปพิมพ์ให้มันถูกครับ เช็คให้มันถูกแล้วก็ stop run ใหม่ครับ ถ้ามันถูกมันขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือความถูกต้องของการเขียนโค้ดนะครับ เขียนโค้ดนะครับ EP นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ